ดวงความรักปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนที่เกิดราศีกุม <coughs> ราศีเมถุน ราศีธนู และราศีพฤษภ ตัวคุณเป็นคนที่ปรับตัวและมีความยืดหยุ่นสูง ตัวคุณมีความสามารถในการปรับตัวมากๆเลย ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหน ตัวคุณจะหาทางออกได้อย่างรวดเร็วและไม่เครียดกับความท้าทาย ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง สามารถเดินหน้าได้เสมอ ตัวคุณมีความคิดสร้างสรรค์และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ สามารถคิดค้นสิ่งใหม่ๆ และหาทางแก้ปัญหาที่น่าสนใจ ไม่หยุดในการเรียนรู้ ชอบนำความคิดเห็นใหม่ๆมาใช้ในการทำงานหรือชีวิตประจำวัน หลายครั้งเป็นคนบุกเบิกเทรนด์ใหม่ๆ มองหาโอกาสที่คนอื่นมองข้ามไป ใช่ไม่ใช่พิมพ์บอกอาจารย์ด้วย ตัวคุณเองเป็นคนที่มีเป็นนักประชาสัมพันธ์ เป็นนักสื่อสาร เก่งในการพูดและทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่าย คำพูดตรงไปตรงมามีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนให้สนใจ เป็นที่รัก เป็นที่น่าเชื่อถือ ตัวคุณรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรฟัง และตัวคุณจะชอบความเป็นอิสระ ชอบทำสิ่งต่างๆ ตามชีวิตตนเองกำหนด ไม่ชอบให้ใครมาบังคับหรือควบคุม สนใจในสิ่งที่คุณทำมากที่สุด แต่สิ่งที่คุณต้องระวังดังนี้ ความมุ่งมั่น ความไม่แน่นอน หลายครั้งความยืดหยุ่นทำให้ตัวคุณไม่มุ่งมั่นในบางเรื่อง และมักเปลี่ยนใจและเปลี่ยนเส้นทางเร็วจนเกินไปจนคนรอบข้างคิดไม่ถึง หลายครั้งตัวคุณเองตื่นเต้นจนเกินไป ตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตทำให้ขาดสมาธิไม่สามารถที่ใจจดใจจ่อในความสำเร็จหรือเป้าหมายที่เราต้องการ เพราะว่าเรารีบร้อนจนเกินไป ข้อต่อมาขาดการตั้งใจหรือความจริงจัง ตรงนี้ต้องระมัดระวังในการคิดในการวางแผนต่างๆ จะต้องเน้นความละเอียดรอบคอบให้มากขึ้น และสิ่งสำคัญตัวคุณเองไม่ค่อยเปิดเผยกับความรู้สึกกับใคร แม้ว่าจะสื่อสารกับคนอื่นได้บ่อยแต่หลายครั้งคุณเก็บความรู้สึกภายในตัวเองไว้ไม่ค่อยเปิด ทำให้คนรอบข้างไม่เข้าใจถึงตัวคุณ ใช่ไม่ใช่พิมพ์ให้อาจารย์ทราบ ดวงความรักปีนี้ให้ขึ้นมาว่าจบการศึกษาเป็นปีที่คุณสามารถจบหรือคลี่คลายความไม่แน่นอนในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ ความรักที่ไม่ชัดเจนจะเริ่มมีการตกผลึก หรือถ้าคุณยังสับสนในเรื่องของความสัมพันธ์ความรัก บางทีคุณจะได้รับบทเรียนจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ช่วยให้คุณมองสิ่งที่ต้องการในความรักมากขึ้น และจบความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมหรือเริ่มต้นใหม่กับชีวิตรักที่ทำให้คุณไปในทางที่ดีขึ้น ไพ่ต่อมาขึ้นว่ามึนงงไปหมด ปีนี้คุณอาจจะสับสนในเรื่องของความรัก อาจจะเกิดความรู้สึกไม่แน่ใจเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองหรือคู่รัก อาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่ามันใช่ไหม หรือคุณควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้เวลากับการทำความเข้าใจตัวเองและหาคำตอบที่ชัดเจน ไพ่ขึ้นมาว่าประท้วงเรียกร้อง อาจมีช่วงที่คุณรู้สึกไม่พอใจกับบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณ ต้องประท้วงหรือต่อสู้เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการจากคนรักหรือคู่ครอง การแสดงออก ถึงความต้องการ ในความรักอาจเป็นสิ่งจำเป็นในปีนี้ หากคุณรู้สึกไม่พอใจกับสถานการณ์บางสถานการณ์หรือความไม่เป็นธรรมใน ความสัมพันธ์ ถึงเวลาที่คุณต้องพูดออกมา ไพ่ขึ้นมาว่าตกลงโอเค เมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์สับสนการประท้วง ผ่านไปแล้ว ปีนี้คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์จากการพูดคุยการตกลงกัน ความสัมพันธ์จะมีการตกลง หรือทำ เอ็ม โอ ยู ทำข้อตกลงที่ชัดเจนกับคนรักมากขึ้น ทำให้ความรักของคุณกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจกันมากขึ้น การตกลงในสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายต้องการให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ไพ่ขึ้นมาว่าละเอียดปราณีต ปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณ ใส่ใจให้ความสำคัญกับรายละเอียดในด้านความรักมากขึ้น การให้ความสำคัญกับการแสดงออกถึงความรักในแบบที่ปราณีตและละเอียด ช่วยให้คุณ ให้ความสำคัญ ของความสัมพันธ์ที่ดูแลกันซึ่งกันและกันที่เต็มไปด้วยความหมาย คุณอาจจะเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆที่ทำให้คู่ของคุณรู้สึกพิเศษหรือให้ความสนใจในความรู้สึก ของกันและกันมากขึ้น โดยรวมแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผ่านการพูดคุยและการทำเข้าใจความเข้าใจ มีช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกมึนงงหรือไม่แน่ใจ แต่ท้ายที่สุด คุณจะพบทางออกและตกลงกันได้ ความรักจะเจริญเติบโตขึ้น ด้วยความละเอียดและความเอาใจใส่ที่มากขึ้นซึ่งกันและกัน อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำหนังไทยและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด